เขาทำก็มาเนี่ยทำหน้าอย่างนี้ได้ไหมทำหน้าอย่างนี้เราจะไม่ไม่ยุ่งแล้วนะ
ไปไหนลูก บูม เดี๋ยวตกนะ เอาเอาเอา โอ้ย ปีนไหนอ่ะ เอาหน้ามุด ฮะเอ๊ะ อะเอ๊ะ อะ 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 ปีนไปแล้ว ปีนไปแล้ว อุ้ย อ้าว อ้วนแล้วตังในกระปุกไปไหนหมดอ่ะ
ใช้หมดแล้ว ทำไม ไม่ไปดูอะไรมันเรียบร้อยมันดูมันนั่นหน่อยไป ตดอีกไปไกลไปบนไป ทุเรศมาก
ไหนลูกหันมาเร็ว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 
แบบก่อนนะลูกลูกป้าจะทำงานมันเลอะ มันเลอะ ไปเอามา